Legion Commander มา ฝั่งทางด้านตัวของฝั่ง Nigma Galaxy ครับผม จับไปผมจังหวะนี้ครับเวฟย้ำลงต่อฮะ ทางด้าน แอล ซี ต้องกัดฟันไปตีเสาก่อนครับผมและบุญมินเดอร์ตายครับโดนทางด้านของคุโรกี้จัดการและนี้คุโรกี้ ค้ำกันไว้ก่อนแล้วต่อยครับใส่นั่นเซเบอร์ไลครับ Shadow Race ด้วยฮะ Race รัวๆเวฟมาเนี่ย เรสหนึ่งเรสสองครับอยู่เป็นข้อเรสสามครับ solo kill ไปครับมีระเบิดครับแบบรวดเร็วฮะ สกอร์เป็นศูนย์สองครับ แชกเกิลดึงจับล็อกครับผม เวฟไปเซเบอร์ไล ดูเอลอัดผ่านเข้ามาสแนปไฟครับสแนปไฟไม่รอดฮะจังหวะนี้ ทางด้านนี้จี้เข้าไปต่อคุโรกี้ครับ ก็เป็นสองต่อห้าครับขึ้นมาคุโรกี้โดนช็อตไปครับใส่เรนดอกครับต้าน damage ได้แล้วตอนนี้มีเปิดมาฮะ ทางด้านตัวของฝั่งทูมสโตนผมตีทูมสโตนก่อนแล้วกันครับผมตัวของนั่นนี้ครับพิวก็ยื้อกันไว้ยังไงเซเบอร์ไลท์ไล่ตีคุโรกี้ก็มี duel ฮะบัฟมา duel เลยแล้วกันครับผมฝั่งสแนปไฟซอสครับผมแต่ตี double มาจังหวะนี้ครับคุโรตายฮะ scatter แบบจ่อๆผมใส่นั่นเซเบอร์ไลท์เซเบอร์ไลท์ครับ บัฟมาแล้วตีแรงจัดๆฮะ damage duel วิกที่เขาบวกยี่สิบครับผมถือว่าแรงเลยฮะตีทีละร้อยสี่สิบครับตอนนี้ ร้อยห้าสิบตี double ใส่นั่นเจียครับเดินมาทางด้านของ ไอ แอล ครับผมต้องเซเลคเชนตรงนี้ก่อน Scatter Blast เปิดไปครับนั่น จี เอช เจียนมาเจต่อครับผมแต่ไทนี่เข้ามาอาวาลันครับแล้วก็ทอสมันจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ระเบิดแตกกลางอากาศบอลแล้วก็นี่ครับแจ็คเกิลอัดไปครับผมลาเวทเหยียบมาช่วยนั่นมิราเคิลมิราเคิลลีควียมยัดลงต่อจังหวะนี้ครับลงที่ชาแมนชาแมนหมุนมินเดอร์ถอยครับผมได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าสักทีครับผมด้านนี้ครับตัวของฝั่งดูบูตายไปแล้วฮะและนี่ครับผมหนีไปได้ครับผมทางด้านของมูนมินเดอร์ก็มีทัมเบิลทอยฮะหมาโดดครับ ตรงกลางวับอีลงมาฮะเซเบอร์ไลท์ไบโอดูเอลใส่ครับไทยก่อนครับ ยังไงไทยได้มาแข็งแกร่งเลยครับผมแล้วก็คุกกี้ทับสองมาลาเวทอีกสามครับผมนะคอมโบคอมโบสวนกันไป แล้วเซเบอร์ไลท์ดูบูตายผมใส่ต่อที่ไบโอโดนสับยับครับผมจังหวะนี้รีสแตทเต็มสูบแล้วครับสเตนซิลิเชนล็อกต่อแบบเน้นๆแชโดว์เรสลงกลางตัวและ double kill ไปแต่นั้นมุนมิเดอร์ครับยืนกัดฟันจับไม่ได้วาร์ปอีลงมาแล้วก็ตายอยู่ดีครับ double kill ก็ด้านไมค์คอนโทรฮะ แต่คนมันจะเอาฮะ การ์ดเรนครับผมฆ่าวอร์ดแล้วกัน ที่ทับเน้นๆสกัตเตอร์บลัสปาครับ จี เอช ที เอส เอ็ม เดี๋ยวกันระหว่างทางครับผมยังไงต่อ ลำนั้นไล่ไปเซนเจนล็อกไว้ครับ เซเบอร์ไลวาแล้วคุกกี้มาซานโดเลสอุดได้ทันทีฮะอุ้ย เอาสิครับผมเมื่อกี้ไปวาร์ปลงตรงไหนไม่รู้กับเอลซีน่าจะวาร์ป ไม่ใช่บ้านนะอาจจะไปวาร์ปลงสักที่ครับวาร์ปนานจัดนะ ดูเอลเปิดมาอย่างนี้ครับผม ยังไงครับเต็มเต็มรีเควียมครับดิสเบิลติดเฟียไปดูเอลไม่สำเร็จครับเทอร์เซเบอร์ไลท์ตายฮะ
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
รีเควียมครับผมติดเฟียครับเมื่อกี้แล้วนี่วาร์ปกลับไปครับดูปูเอ้ยซีลิกเชนไม่ทันครับผมเมื่อกี้คุมเซนทอร์สตันครับ ไมคอนปิงไปฮะ เฮกเปิดไมค์ก็บนมีเดอร์ครับผมกาชลงย้ำต่อเช็คก็ดึงระจับล็อกไว้ครับที่ไทเตอร์ครับแล้วก็ดูเอลมาแบบเน่งๆกูโรกี้ฮิวให้แล้วฮิวให้อีกฮิวไม่ไหวครับผมตัวระเบิดไปก็เซอร์เพนวอร์ดครับแนวหน้าด้วยฮะ แล้วตีเสาทูนโซนมาได้มีอีกสองร้อยก็เซเบอร์ไลครับถึงตรงกลางนี่ก็ทิมมาโดตายบอกเจอมิราเคิลฮะแล้วก็เชช สู้กันแบบไม่หยุดเลยทีเดียวครับคุโรกี้เดินเขาใส่หรือเปล่าฮะ เวฟมาครับ แดบเทียไซครับ ฝั่งนี้ก็หยอดไปครับผมตัวของมอนติมกิเซครับใส่ครับทิมาโดฮะ อ๋อฮิวเปิดมาก็ดูบูครับ เยสครับจะไล่มาหรือเปล่าครับผมบัฟให้ได้ของทิมาโดไปฮะ แล้วก็ถอยไปก็เซเบอร์ไลท์
Dire structures are fortified.
ไมคอนโทรตามจี้ไม่ได้ครับ โดนอวลาน จะรีเควียมผม รีเควียมไล่ไปก่อนฮะ ติดเฟียร์แล้วถอยครับ วินวอลไปต่อมาเปิดไปครับดูเอลใส่ได้มิราเคิลครับ ยังไงครับผมเปิดมาครับ อิงสู้ครับผมแล้วก็มีครับช่วยบัฟช่วยฮิวช่วยทุกอย่างครับผมแต่บอฟฟิงจี้เข้ามาครับบอฟฟิงตัวแตกฮะ เกี่ยวลงไปได้ผม แอล ซี ครับผมแล้วก็เดนเชนตายเหมือนกันครับยังไงต่อคุกกี้ครับทับไปฝั่งนี้ทอสช่วยครับผมทิมาโดแต่ว่าจะถอยได้หรือเปล่าครับทิมาโดครับต้องฮะโดนกัชไปต่อยหนึ่งทีครับเข้ามาฟาดเข้ามาทุบเซนที่รีเช็คไปแล้วก็ฮิวอัดโปยดัดย้ำอีกทีฮะ ถอยไปได้ครับเลือดเยอะจัดๆนะฮะ ตัวของชายนี่ เสียไปสามครับผมหน้าตัวของ ที เอส เอ็ม ครับแต่ด้านนิกมาก็เสียไปหนึ่งครับเป็นมิราเคิลฮะดูดผ่านไปครับผมแล้วก็เซเล็กเชนครับสวนกันไปสวนกันมาคุกกี้ช่วยไว้ก่อนครับทางด้าน ไอ แอล จะแรมแนนแรมแนนออกแรมแนนเข้าแรมแนนออกรีคุยเปิดใส่มอฟฟิงมอฟฟิงเจอสเก็ตเตอร์แบลสครับผมครับปาดครับต่อครับตีคิติคอลรัวๆครับมิราเคิลมอนเดมิกิเซครับผมไล่เทอร์ทิวทิมาโดไปก่อนครับไม่เข้าครับและเคลียร์ครับเซอร์เพนวอร์ดไปฝั่งนี้ครับเอาไปหยอดใส่ได้ดูบูครับเซเล็กเชนหนึ่งจับล็อกปั้นมาครับ ไอ แอล โดนดูเลือดจากคุโรกี้แล้วก็เรียบร้อยไปครับ เฮกเปิดมาแล้วก็ถอยครับลาเวทเหยียบเต็มๆครับผมใส่หนักฮะ การส่งย้ำต่อยหนึ่งทีโอทางด้านโดของฝั่งมูลมีเดอร์เรียบร้อยครับด้านโดของเซเบอร์ไลท์ครับถอยมาหรือเปล่ามันไม่เสร็จครับไล่มาฮะ ถอยเคลียร์ไปเคลียร์ไปผมเซนไอเอลครับถอยครับ ฝั่งมิดเคิลผมก็พุชตรงกลางฮะ ทางด้านนี้ก็บาแรกแตกเหมือนกันนะผมแต่ว่าน่าจะ สองทางหรือเปล่าครับดูเอลใส่ครับผมลิงเคนเคลือบมาพอดีครับไอเอล จ่ายลิงเคนให้มิราเคิลครับแบบรวดเร็วก็เลยก็ไม่สามารถดูเอลได้ครับผม มือเร็วอยู่ครับผมไอเอาครับการสมาสองครับรีเควียบต่อติดเฟียกันยับผมแต่ทิมาโดเข้ามาตีกวาดครับยังไงดีแอดดับไซผักครับผมใส่มิลเคิลไปก่อนทิมาโดหวดหวดไมโครไม่เข้าครับวางถึงโซนซิลิกเชนล็อกสองต่อครับกดแยกล่างแมนต้าไปจะหนีหรือเปล่าหนีไปก็มอร์ฟิงแต่ได้ดูบูตายครับผมแล้วตีบ้าแหลกกลางต่อครับนิก มากาแล็กซี่ฮะ เสียไปสองทางครับในเพลงนี้ของนาทีเอสเอ็ม ทำตรงกลางจะเอ็นกลางเลยนะครับผมใจครับ ใจกำลังมาหรือเปล่าฮะ แต่ตอนนี้ไทนี่กับมอร์ฟิงยังอยู่ฮะ
Do Radiant want their middle tower to fall?
ก็ต้อง บอกในจุดจุดนี้ ทั้งคู่ต่างไม่มีเครือบบ้านครับ เชนซื้อเกิดได้ครับแต่รอฮะรอได้เลยยี่สิบวิครับซิลิเชนหนึ่งจับล็อกครับใส่เต็มเอาทอสบทเข้ามาตีคิดข้อพันหนึ่งครับผมทางด้านของไมคอนโทรตายผมแรงจัดครับเล่นไงต่อดูเอลเปิดมาอย่างเกี่ยวมิลเคิลไว้ได้สแกตเตอร์เปิดเปิดสตันไปของจังหวะนี้ครับเซเบอร์ไลท์ตายสแกตผมมิลเคิลครับได้ดาเมจมาฟรีแล้วก็เรียบร้อยครับ ไอ แอล แชปเข้าไปต่อครับทางด้านมิลเคิลยืนโบกยับ เลยครับ double kill ไป
Do Radiant want their middle tower to fall?
ฮะ มีทั้งซัตานิกที่กดสู้ครับผม แรมแนนก็มาครับจังหวะนี้ซิลิเชนล็อกต่อครับ ไอ แอล เอาแรมทอดบทเข้าไปใส่ด้านเซนไฟครับผมก็ใช้ใน play นี้ครับทีละชุดทีละชุดครับผมไมโครโซฟซื้อเกิดมาเพื่อจะจบเกมก็เดินไถเข้าไปครับเห็นครับผมเซนดี้ก็บอกครับทีมโดเข้าหลังแต่ด้านมิโครกัดฟันตีบ้านแล้วครับจบเกมเป็นหน้านิกมากาแล็กซี่ครับชนะไปครับผมเก็บแต้มแรกครับใน group stage ไปเรียบร้อยฮะ